สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้นะคะรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนค่ะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับข้าราชการตำรวจอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของข้าราชการตำรวจที่ชอบเรียกกันว่าตม.ตม.นะคะ ก็คือตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นกรณีเกี่ยวกับการรับฟังคู่กรณีที่ไม่สมบูรณ์นะคะ สามารถแก้ไขได้ก่อนสิ้นสุดการพิจารณาอุทธรณ์หรือไม่อย่างไรนะคะ ซึ่งเป็นไปตามแนวคำวินิจฉัยคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 421/2561 นะคะ ซึ่งมีสาระสำคัญว่า ผู้บังคับการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานแห่งชาติ มีคำสั่งไล่ผู้บังคับหมู่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองออกจากราชการ กรณีที่ประทับลงตราขาเข้าในหนังสือเดินทางโดยไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลตัวบุคคล ทำให้มีผู้อื่นนำหนังสือเดินทางนั้นไปใช้ประโยชน์จนถูกจับกุม ซึ่งในขั้นตอนการสอบสวนนั้น คณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง ได้มีบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาตามแบบสว2และแบบสว3โดยได้ระบุข้อกล่าวหาและพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาไว้ชัดเจน เมื่อผู้บังคับหมู่ได้ลงลายมือชื่อรับทราบและยอมรับข้อกล่าวหาแล้ว แม้บันทึกการแจ้งตามแบบสว3จะไม่ได้ระบุวันเวลาสถานที่และการกระทำที่สนับสนุนข้อกล่าวหาให้ทราบ ก็ไม่ได้มีผลทำให้บันทึกการแจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่สมบูรณ์ ส่วนในชั้นการพิจารณาอุทธรณ์เมื่ออกตร.เกี่ยวกับการอุทธรณ์มีมติให้คณะกรรมการสอบสวนวินัยทำการสอบสวนเพิ่มเติม โดยเรียกผู้บังคับหมู่มาให้การแก้ข้อกล่าวหาตามแบบสว3แล้ว จึงถือได้ว่าเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาโทษทางวินัยได้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องในส่วนของการรับฟังข้อเท็จจริง โดยให้โอกาสโต้แย้งแสดงพยานหลักฐาน เพื่อแก้ข้อกล่าวหาตามขั้นตอนและวิธีการที่กฎหมายกำหนดก่อนสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาอุทธรณ์แล้ว คำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการจึงมีความสมบูรณ์ครบถ้วนตามมาตรา 41 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 และเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย หลักกฎหมายนะคะและบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ 1. กระบวนการสอบสวนทางวินัยถือเป็นกระบวนการพิจารณาทางปกครองก่อนออกคำสั่งลงโทษทางวินัยซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ฝ่ายปกครองจึงต้องถือปฏิบัติตามรูปแบบขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่พระราชบัญญัติข้างต้นหรือกฎหมายเฉพาะกำหนดไว้ เช่น หลักการรับฟังคู่กรณีตามมาตรา 30 และหลักการจัดให้มีเหตุผลในคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 37 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 หากฝ่ายปกครองไม่ถือปฏิบัติย่อมมีผลทำให้คำสั่งทางปกครองนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย 2. คำสั่งทางปกครองที่ออกโดยไม่ได้รับฟังคู่กรณีในกระบวนการพิจารณาทางปกครองหากไม่ได้จัดให้มีเหตุผลในคำสั่งทางปกครองฝ่ายปกครองสามารถดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องได้โดยการรับฟังคู่กรณีหรือการให้เหตุผลในภายหลังแต่จะต้องดำเนินการดังกล่าวก่อนสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนั้นจึงจะมีผลสมบูรณ์ตามมาตรา 41 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 หลักการรับฟังคู่กรณีนะคะ ตามมาตรา 30 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 หรือตามที่กฎหมายเฉพาะกำหนดไว้ ถือเป็นหลักการที่มุ่งคุ้มครองสิทธิของคู่กรณีในกระบวนการพิจารณาทางปกครองที่รับผลกระทบจากคำสั่งทางปกครอง โดยเจ้าหน้าที่จะต้องให้โอกาสคู่กรณีได้รับทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอ และมีโอกาสโต้แย้งแสดงพยานหลักฐานเพื่อปกป้องสิทธิของตน หลักการดังกล่าวถือเป็นรูปแบบขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญในการออกคำสั่งทางปกครอง หากกระบวนการในการพิจารณาออกคำสั่งปกครองใดไม่มีการรับฟังคู่กรณีอาจส่งผลให้การออกคำสั่งทางปกครองเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเว้นแต่จะเข้าข้อยกเว้นที่กฎหมายกำหนดไว้โดยศาลปกครองมีอำนาจตรวจสอบและเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายได้ตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 1 ประกอบกับมาตรา 72 วรรค 1 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 อย่างไรก็ตามคำสั่งทางปกครองที่ไม่ได้รับฟังคู่กรณีหากได้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องหรือความไม่สมบูรณ์โดยจัดให้มีการรับฟังคู่กรณีก่อนสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาอุทธรณ์หรือในกรณีที่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้อุทธรณ์แต่ได้มีการรับฟังให้สมบูรณ์ก่อนนำคดีไปฟ้องต่อศาลปกครองคำสั่งทางปกครองนั้นย่อมมีผลสมบูรณ์ตามมาตรา 41 วรรค 1 วงเล็บ 3 และวรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ดังเช่นคดีปกครองที่นำมาเสนอเรื่องนี้นะคะเป็นข้อพิพาทที่ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้รับคำสั่งไล่ออกจากราชการโต้แย้งว่าคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงไม่เปิดโอกาสให้ผู้ฟ้องคดีชี้แจงแสดงพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหาก่อนมีคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการ นอกจากนี้ยังโต้แย้งว่าบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาและสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหา คือแบบสว3มีสาระสำคัญไม่ครบถ้วนตามข้อ 18 ของกฎกตร.ว่าด้วยการสอบสวนพิจารณา พ.ศ. 2547 กล่าวคือไม่ได้ระบุวันเวลาสถานที่และการกระทำที่มีลักษณะเป็นการสนับสนุนข้อกล่าวหาจึงมีผลทำให้กระบวนการพิจารณาไม่สมบูรณ์เป็นเหตุให้คำสั่งลงโทษทางวินัยไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยมูลเหตุของคดีเกิดจากผู้ฟ้องคดีซึ่งดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองได้ประทับลงตราขาเข้าในหนังสือเดินทางของนางสาวยอโดยไม่ปรากฏตัวนางสาวยอและไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลในคอมพิวเตอร์และมีบุคคลอื่นนำหนังสือเดินทางไปใช้ประโยชน์และถูกจับกุมผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งได้แก่ผู้บังคับการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานแห่งชาติจึงตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงและต่อมาได้มีคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ คดีนี้นะคะผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์และในชั้นอุทธรณ์คณะอนุกรรมการข้าราชการตำรวจเกี่ยวกับการอุทธรณ์ซึ่งได้แก่อกตร.ซึ่งทำการแทนคณะกรรมการข้าราชการตำรวจได้แจ้งให้คณะกรรมการสอบสวนวินัยทำการสอบสวนผู้ฟ้องคดีเพิ่มเติม เนื่องจากผู้ฟ้องคดียังไม่ได้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาหลังจากรับทราบแบบสว3และต่อมาได้มีมติยกอุทธรณ์ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการ ศาลปกครองชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องผู้ฟ้องคดีจึงอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดโดยได้โต้แย้งทั้งสองประเด็นข้างต้นศาลปกครองสูงสุดนะคะได้ตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของกระบวนการสอบสวนทางวินัยอย่างร้ายแรงดังกล่าวและวินิจฉัยว่าการดำเนินการทางวินัยทั้งในส่วนของการสอบสวนการพิจารณาลงโทษและการพิจารณาอุทธรณ์ได้มีการดำเนินการตามรูปแบบขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กฎหมายกำหนดไว้และผู้ฟ้องคดีมีพฤติการกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาถือเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์ที่ไม่ควรได้ตามมาตรา 79 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 คำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการจึงชอบด้วยกฎหมายสำหรับประเด็นข้อโต้แย้งของผู้ฟ้องคดีนั้นนะคะศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยไว้โดยสรุปดังนี้ ข้อโต้แย้งในประเด็นแรกบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาและสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาคือแบบสว3มีสาระสำคัญไม่ครบถ้วนตามข้อ 18 ของกฎกตร.ว่าด้วยการสอบสวนพิจารณาพ.ศ. 2547 โดยไม่ได้ระบุวันเวลาสถานที่และการกระทำที่มีลักษณะเป็นการสนับสนุนข้อกล่าวหาหรือไม่ ทั้งนี้กฎกตร.ว่าด้วยการสอบสวนพิจารณาพ.ศ. 2547 ข้อ 17 และข้อ 18 กำหนดว่าเมื่อคณะกรรมการสอบสวนเรียกผู้ถูกกล่าวหามาแจ้งและอธิบายข้อกล่าวหาให้ทราบว่าผู้ถูกกล่าวหาได้กระทำการใดเมื่อใดอย่างไรและผู้ถูกกล่าวหามีสิทธิ์ที่จะได้รับแจ้งสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาและจะให้ถ้อยคำหรือชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาตลอดจนอ้างพยานหลักฐานหรือนำพยานหลักฐานมาสืบแก้ข้อกล่าวหาได้ และมีบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาตามแบบสว2แล้ว ให้คณะกรรมการสอบสวนพิจารณาพยานหลักฐานดังกล่าว หากเห็นว่าเป็นความผิดทางวินัย ก็ให้เรียกผู้ถูกกล่าวหามาพบ เพื่อแจ้งข้อกล่าวหา และสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาเท่าที่มีให้ทราบ โดยระบุวัน เวลาสถานที่ และการกระทำที่มีลักษณะเป็นการสนับสนุนข้อกล่าวหา โดยบันทึกการแจ้งข้อกล่าวหาและสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนมีสาระสำคัญตามแบบสว3ให้ผู้ถูกกล่าวหาลงลายมือชื่อ รับทราบไว้เป็นหลักฐาน คดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดฟังข้อเท็จจริงว่าคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงได้มีบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาตามแบบสว2แจ้งสิทธิและอธิบายข้อกล่าวหาให้ผู้ฟ้องคดีทราบว่าได้กระทำการใดเมื่อใดอย่างไรและแจ้งด้วยว่าผู้ฟ้องคดีมีสิทธิ์ที่จะได้รับแจ้งสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาและสิทธิที่จะให้ถ้อยคำหรือชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาตลอดจนอ้างพยานหลักฐานหรือนำพยานหลักฐานมาสืบแก้ข้อกล่าวหาได้ตามข้อ 17 ของกฎกตร.ว่าด้วยการสอบสวนพิจารณา พ.ศ. 2547 ซึ่งผู้ฟ้องคดีได้ลงลายมือชื่อรับทราบและได้ให้การต่อคณะกรรมการสอบสวนในวันเดียวกันว่าเป็นผู้ประทับตราขาเข้าในหนังสือเดินทางจริง ส่วนบันทึกการแจ้งตามแบบสว3ได้ระบุข้อกล่าวหาไว้ชัดเจนว่าผู้ฟ้องคดี ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์ที่ไม่ควรได้ตามมาตรา 79 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2547 และได้ระบุพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาทั้งพยานวัตถุพยานเอกสารและคำให้การของผู้ฟ้องคดีในชั้นสอบสวนคดีอาญาและวินัยซึ่งผู้ฟ้องคดีนะคะก็ได้ลงลายมือชื่อรับทราบอันเป็นพยานหลักฐานที่ผู้ฟ้องคดีไม่อาจนำพยานบุคคลมาสืบหักล้างพยานหลักฐานดังกล่าวได้อีกทั้งผู้ฟ้องคดีได้ให้การยอมรับทั้งในชั้นสอบสวนคดีอาญาและวินัยว่าเป็นผู้ประทับลงตราขาเข้าในหนังสือเดินทางจริงจึงไม่มีประเด็นที่ผู้ฟ้องคดีจะต้องแก้ข้อกล่าวหาว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้กระทำการในเรื่องดังกล่าว ดังนั้นแม้บันทึกการแจ้งตามแบบสว3มิได้ระบุวันเวลาสถานที่และการกระทำที่มีลักษณะเป็นการสนับสนุนข้อกล่าวหาให้ผู้ฟ้องคดีทราบก็ไม่ได้มีผลให้บันทึกการแจ้งดังกล่าวไม่สมบูรณ์ส่วนข้อโต้แย้งนะคะในประเด็นที่2ว่าคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงไม่เปิดโอกาสให้ผู้ฟ้องคดีชี้แจงแสดงพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหาก่อนมีคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการนั้น ปรากฏข้อเท็จจริงว่าในชั้นการพิจารณาอุทธรณ์อกตร.เกี่ยวกับการอุทธรณ์มีมติให้คณะกรรมการสอบสวนวินัยไปดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมซึ่งในการสอบสวนเพิ่มเติมได้เรียกผู้ฟ้องคดีมาให้การแก้ข้อกล่าวหาตามแบบสว3และผู้ฟ้องคดีได้มาให้การแก้ข้อกล่าวหาต่อมาได้มีการรายงานผลการสอบสวนเพิ่มเติมให้อกตร.ซึ่งได้พิจารณาและมีมติให้ยกอุทธรณ์ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าถือได้ว่าเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจในการพิจารณาเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยแก่ผู้ฟ้องคดีได้ดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องในส่วนของการรับฟังข้อเท็จจริงโดยให้โอกาสผู้ฟ้องคดีได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตนเพื่อแก้ข้อกล่าวหาตามขั้นตอนและวิธีการที่กฎหมายกำหนดก่อนสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาอุทธรณ์แล้ว คำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการจึงมีความสมบูรณ์ครบถ้วนในส่วนของการรับฟังข้อเท็จจริงของคู่กรณีตามมาตรา 41 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 สำหรับคดีนี้นะคะผู้สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 421/2561 กระบวนการสอบสวนทางวินัยนะคะถือเป็นกระบวนการพิจารณาทางปกครองก่อนออกคำสั่งลงโทษทางวินัยซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ฝ่ายปกครองจึงต้องถือปฏิบัติตามรูปแบบขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 หรือกฎหมายเฉพาะกำหนดไว้ เช่น หลักความเป็นกลางของเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจพิจารณาทางปกครองตามมาตรา 13 และมาตรา 16 หรือหลักการจัดให้มีเหตุผลในคำสั่งทางปกครองที่ทำเป็นหนังสือตามมาตรา 37 วรรค 1 หรือหลักการรับฟังคู่กรณีในการออกคำสั่งทางปกครองที่อาจกระทบต่อสิทธิของคู่กรณีตามมาตรา 30 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 เป็นต้น และหากฝ่ายปกครองไม่ถือปฏิบัติย่อมมีผลทำให้คำสั่งทางปกครองไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่อย่างไรก็ตามคำสั่งทางปกครองที่ออกโดยไม่จัดให้มีเหตุผล หรือไม่ได้รับฟังคู่กรณี ฝ่ายปกครองสามารถแก้ไขข้อบกพร่องของคำสั่งนั้นได้ โดยการให้เหตุผลหรือรับฟังคู่กรณีในภายหลัง แต่ต้องก่อนสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาอุทธรณ์ดังเช่น คดีนี้ ซึ่งในชั้นการพิจารณาอุทธรณ์ได้ให้โอกาสคู่กรณี โดยผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์ได้ให้คณะกรรมการสอบสวนวินัยดำเนินกระบวนการพิจารณาโดยสอบปากคำคู่กรณีเพิ่มเติมให้ครบถ้วนตามแบบสว3 ทำให้คำสั่งลงโทษทางวินัยมีผลสมบูรณ์ตามหลักการรับฟังคู่กรณี คดีนี้นะคะ จึงเป็นบรรทัดฐานการปฏิบัติราชการที่ดีสำหรับหน่วยงานทางปกครองและเจ้าหน้าที่ของรัฐในการถือปฏิบัติต่อสิทธิในการรับฟังคู่กรณีตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้คำสั่งทางปกครองถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญดังกล่าวค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055-909-550-9 และอีกหนึ่งช่องทางค่ะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ